สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ไปแล้วยายอุ่น ไปวัดทุกเช้านะคะ ไปดูรถตลาดลุงต้อยมีอะไรวันนี้ ก่อนไปโรงเรียน มาอุดหนุนแม่ชิแต่เช้าเลย นะคะ ช่วงเช้าก็มีอาหารหลายอย่าง ฮะ พ่อซื้ออะไรนะ น้ำปั่น โอ้ ปั่นแต่เช้าเลย
การน้ำร้อนยังไม่ร้อนเลย
โอ้
ต้มใส่
บ่ โอ้ย ก็ยังไม่ร้อนเลย แม่ค้าก็ยังไม่เตรียมเลย คิดว่าใครจะมาซื้อแต่เช้าขนาดนี้ โอ้ <laughs> เพราะว่าส่วนมากจะเป็นตอนกลางวัน
ตอนเย็น ปั่นหวานน้อย
เออ โอวัลตินหวาน ปั่นหวานน้อย อ่ะ พลอยอะไร บ่ นึกว่าสายลุงเหมือนเต๋อ
เติร์ด
เติร์ดเนาะ เออ <laughs> เออ สายลุง เต๋อ เติร์ดเนาะ เออ
กี่โมงแล้วนี่ ทันไหมเปล่า
ไม่รู้
ให้คุณครูรอนะ
ตอนเขาออกมาก็ 10 โมง
เพราะว่า
7 โมง
ครูรอนิดนึง
ให้คุณครูรอ
โอ้ย รอลุ้นนะว่าวันนี้ฝนจะตกไหม หรือว่าแค่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเมื่อเช้านี่บ่
รอดูบีเอ็มไปโรงเรียน
ฮะ โอ้ย บีเอ็มบ่ ผู้พวกหวานประฝนเนาะ ออกขยะอยู่เนาะ
ไหนน่ะยืนน้อง
เก็บตลอดเลยค่ะ
นั่นล่ะ ของชุกค่อยบัดนั้นละแก่เลย
มันวิ่งอ้อมห้อง ไปดู คนตลกแต่งท้อง ระหว่างนั่งอยู่รถอยู่ดีๆ แล้ววันนี้นะ
เอ้ยเหรอ
แล้วว่าไว้ตองแล้วไปคือแล้วไปเรือบุญ ระหว่างแล้วดีนะแล้วก็มาหงายหลัง
ลุงว่างมาหงายนะ
ไม่มีหงายหลังอื่นแล้วเนี่ย แต่ว่าดูแล้วปิดรถแล้ว มันไปบิดมางานขั้นบิด
โอ้
บิดตื่นไปแล้วต้องหลัง
โอ้ย เออ อันตรายแล้วต้องปิดกุญแจเด้อสกูตเตอร์น่ะ เพราะว่าเห็นแม่นเฮาอันนั้นแหละ เออ เอาเจ้าตัวนี้ อ้าว มันได้พลอยนะ มันจะเยอะนั่นนะ เออ ตาโหลแท้ <laughs> โอ้
มันหาเจอเนี่ย น้ำมัน
บ่ น้ำมันย่นบ่ ก็หูดังมันก็ปึ้งอยู่เด้ มันย่นปิดตามันจะซื้อ หนนะ หนนะ ผมมันจะเยอะได้สุ เห็นเฮาเยอะพุ่นน่ะ เออ
ทุกวันทุกเช้า
โอเค
ที่จะมีคนบ้านนี่เรา ได้ใจ
อะไรต้องแบบ
ชี้ก็ไปรถโรงเรียนบ่ชี้ ชี้ก็ไปรถโรงเรียนบ่ลูก
ครับมาลูก
<laughs> สบายแล้วแม่ไม่ต้องไปส่งแล้วทีนี้ โตเป็นหนุ่มแล้วป.1บ่
ป.1แล้ว
โอ้ป.1แล้วชี้ <laughs> เออจะเป็นหนุ่มแล้ว ไม่นะ ตลาดพะต้อยก็ห้อยไม่ได้พะเหลอ
กระโดดยกปากหมา เต่าเลยกระโดดยกปาก กระโดดจบ ยาน ตอนแรกอะตอนยืนอะไม่ได้คนแรก
แฉะ
ตามมันลง
เออตามันไง
ใช่มันนั่งอยู่ ไม่ได้ทำหน้าแบบ
บางเธอก็เห็นตามันก็น่ากลัวแล้วสิเนาะ
เชื่อ
<laughs> แบบย่างมันละย่างมันละขี้หายน่ะนะ
น่ากลัวขึ้นเยอะเลย
ย่างมันละเป็นหมาที่ดุนะ
แต่มันแหลนเร็วเร็ว
อืม
น้ำค้าง
แต่มันก็ไม่ดุมันก็ชอบเล่นกับเด็กๆ
แต่ก่อนมันแหลนเร็วอยู่ ตอนนี้อะบอแล้ว เดี๋ยวนอนทั้งวัน มันโอน
โอ้ทันอยู่ทันอยู่
จังมองแล้วป่ะพี่
จังหวะ
กี่โมงแล้ว
กี่โมงแล้วลูก
คอย
<laughs>
ใส่กระเป๋าอยู่
พี่ไม่รู้เลยกี่โมงแล้ว
แบตหมด จักโมงแล้วป่ะพี่
จังหวะ มันเลื่อนได้เหรอโอ้โห7:21แล้ว เดี๋ยวก็มา
แสดงว่าครูมาสาย
แมนมื้อนี้แสดงมาคู่มาสาย
ของพ่อนะ
โอ้สั่งเขาพอบ่นั่นน่ะ
พี่ยังไม่กินข้าวเลย
<laughs> ชี้
พี่กินข้าวได้สามคำเอง
ห่อข้าวไปเลย ห่อข้าวไปด้วยเลย งั้นเรากูมาได้ประสานอ่ะพอดี มาแล้ว <laughs> พอดีกันเพื่อนประทาอยู่เทิง
ใส่บูดอยู่บ่
ใส่
ดูผักหวานแม่ชี้โอ้ออกยอดงามมาก ออกตลอดนะคะทุกคน อันนี้คือเก็บตลอดมันก็คือออกตลอด
ก็อร่อยอยู่นะ
แต่บ้านค่อยอ่ะค่อยไม่ได้เก็บมันเลย ไม่เป็นยอดเลย เนี่ย มันก็เลยแก่ <laughs> โอ้ ดูมะนาวดกมากทุกคน มะนาวแป้นแม่ชิ้นเนี่ย ว้าว ลูกดกมากเลย <laughs> โอ้ ชิกินไม่เยอะหรอก กินสองสามคำก็อิ่มแล้ว
น้ำอยู่ในครัวน่ะ
<laughs> ไปลูก รถครูจะมาแล้ว
เสร็จพอดีค่ะ
เสร็จพอดี เดี๋ยวรอส่งน้องๆ นะคะ ขึ้นรถไปโรงเรียนกันนะคะ อาชีก็ ป.1 แล้วนะคะ ก็ไปกับรถโรงเรียนนะ แต่ก่อนก็แม่ก็จะไปส่ง โอ้ น้องตองซื้อให้พ่อ
เสียงหายเลย
<laughs> เสียงหาย <laughs> โอ้โห อันนี้ซื้อให้พ่ออะไรนะ โอวัลตินปั่น
ใช่ค่ะ แต่พ่อหาย
โอ้ เดี๋ยวพ่อมา
พ่อ เอาติน
อันนี้นะ เรานั่งท่าอยู่หั่น รถครูมาแล้ว
เอารถเราสิ เรามาตีแบด
ฮะ อะไร
อ้าว เรามาตีแบด เฮ้ย ไม่ใช่ เหมือนรถที่เรามาจอดตีแบด โอ้ย ยังว่าเมื่อคืนมาลืมเอารถกลับเหรอ
<laughs>
แม่ครับ ไปโรงเรียนกันนะคะ
ค่ะ โห พี่เบนซ์เอาอะไรไปเยอะเลย พี่เบนซ์เอาอะไรไป อ๋อ อ๋อ พี่เบนซ์เอาอะไรไปขายที่โรงเรียน
บราวนี่
อะไรบราวนิ่ง
บราวนี่มันเป็นขนม
โอ้ ขนมบราวนิ่ง
บราวนี่
บราวนี่ มันเป็นขนม ขนมไข่ อ๋อ เออ พี่เบนซ์ก็มาหารายได้เสริม โอเค เก่งมากลูก
แล้วแต่ของหนูอะ เท่าไหร่ว่าจะเอาของเล่น
<laughs> อ่ะ เตรียมขึ้นนะคะ ทางด้านนู้นก็ โอ้ อาชีพร้อมเพื่อนๆ นี่ อาชีพร้อมเพื่อนๆ เออ ฮะ เอ้า <laughs> นี่น้องอิงนะคะ น้องอาชิ แล้วก็น้องอะไร น้องเลิฟนะคะ ก็ ป.เดียวกันหมดบ่ ป.1 เดียวกัน โอ้ รุ่นเดียวกัน โอ้ อาชิ โอ้ มาม่าของน้องปาล์ม มาแล้วลูก ไป
เอาเริ่มมา
<laughs> เด็กๆ ขึ้นหน้า ไปกัน
ก่อนขึ้นรถทำยังไงคะ
<laughs> ใครเรียก ใคร ไม่รู้ สงสัยมี ให้รอใคร หรือใครไม่ทัน
เอาของเบนเบน
โอ้ ไอ้อีนังนะ ลูกบ่าวสูงนะ น้องนิว บอกคุณครูหน่อย รอน้องนิวแป๊บนึง โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ